อยากถามว่าอันสมมุติว่า
เออ
คือเฮาอันแต่ก่อนเฮาเว้าเสาไม้เนาะราคาอันเจ้าอยากได้สามล้านกับสามแสน
อืม อืม อืม
และบัดนี้อันเฮาเปลี่ยนมันบ่มีเสาไม้แล้วเอาเป็นเสาปูนนี่อ้ายว่าราคาเท่าไหร่
อืม มันก็หลายระบบถ้ามันเป็นเสาปูนมาข้อยสิว่าให้เจ้าฟังนะเป็นเสาปูนมามันมีก่อมีหยังพร้อมบ่มีโบกมีสาบบ่นะเออถ้าว่าเฮาใช้โครงไม้นี่ก็กับเทพื้นตัวนั้นเพิ่นจะขอเพิ่มเพิ่นว่าเทพื้นตัวนั้น
อื ม โดย อ่าถ้าถ้าว่าเป็นไปได้เนาะอ้ายเนาะถ้าว่า
พื้นล่างนะ เออ
อันเฮาเอาเสามาสั่งคือเฮาเว้าหกเสา
อืมอืม
หกเสาแล้วอันถ้าว่าเฮาบ่มีงบหั้นนะอ้ายบ่มีงบแหละ
อืมอืม
เฮาเฮ็ดแต่ฝั่งนี้ก่อน
เออ
ฝั่งห้องครัวน่ะเฮาโจะไว้ซะก่อนแต่เสาน่ะเฮาสั่งมาคือเฮาว่ากัน
อืม อืม
แต่ว่าเฮาก็ต้องอันเอาทางหน้านี่ก่อน
อืม อืมอืม
และเฮาอยากให้อ้ายแบบเว้ารายละเอียดคือทางหน้านี่นะสามเสานี่เป็นเสาดิน
ก็ได้ อืม อืม
และคือเฮาปูแป้นนี่ได้เนาะอ้ายเนาะ
อืมได้
อ่าได้เสาดินแหละราคาให้อ้ายเว้าแบบราคาหั้นนะอ้ายว่าเท่าใดหั้นนะอ่า
อืม ไปเอาสองห้าไปสองล้านห้าไป
สองล้านห้ากราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหม่องสุบอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพามีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ยโดยมาพบมาพ้อบ่าวพามีมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ่ยบ่าวพามีก็ได้โทรนัดทางช่างพี่น้องเอ่ยสร้างผู้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำหั้นแหละเนาะมาเบิ่งหน้าเวียกหน้างานพี่น้องเอ่ยมาเบิ่งอ่าบอนสิต่อกระเทิบออกเนาะพี่น้องเนาะต่อออกบอนอยู่บอนนอนของน้องแพรวหั้นแหละพี่น้องเอ่ยโดยบ่มีเสาไม้พี่น้องเอ่ยเสาไม้นี่คือบ่ได้เลยเนาะเพราะว่าอยู่ห้านขายไม้มันก็บ่มีพี่น้องเอ่ยเพราะว่าห้านขายไม้เพิ่นก็สิขายแต่ไม้เส้นแต่ว่าบ่มีเสาเนาะอ่าคือเสาไม้นี่หาบ่ได้พี่น้องเอ่ยแต่บ่าวพามีสิไปสั่งเสาดินและสิพาสร้างเพิ่นมาเบิ่งก่อนเพื่อความละเอียดเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮาสั่งเสาดินอ่ามาว่าสิเอาเสาแบบใดแบบใดหั้นนะพี่น้องมาพาสร้างมาเบิ่งหน้าเวียกหน้างานก่อนและราคาอ่าที่เสาดินตั้งเป็นเสาดินต่อเสียออกนะพี่น้องเนาะทางหน้าสามเสาอ่าเฮ็ดทางหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเลยตัวฝั่งห้องครัวนี่ฮะหยุดไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเว้าเอาตัวทางหน้าและเสาดินและเพิ่นสิมีไม้แบบใดแบบใดแล้วก็มีใส่เหล็กบ่หรือว่าแบบใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยก่อบ่หรือว่าจังใดก็ให้สร้างเพิ่นมาเบิ่งก่อนเพราะว่าถ้าว่าบ่มีสิไปสั่งเอาเสามาพี่น้องเอ้ยมันก็ถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดอันเฮือนดินเบิดหลังเนาะพี่น้องเนาะมันก็งบเฮามันบ่พอพี่น้องเอ้ยคืองบตอนนี้เนาะนำบ่าวพามีตอนนี้ก็คือมีแต่ สองหมื่น พี่น้องเอ้ยมีแม่ใจดีที่น้องพามีได้แจ้งไปเมื่อวานนี้แหละเนาะเพิ่นซอยเข้ามา สองหมื่น ถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดเฮือนดินเบิดเลยพี่น้องเอ้ยก็ย้านงบเฮามันบ่พอเนาะค่าสร้างอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใด แต่ก่อนน่ะเว้านำเพิ่นน่ะเพิ่นว่าจะได้สามล้านสามล้านกีบสามล้านสามแสนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเสาไม้เพิ่นว่าแตะกี้เนาะแต่ว่าเฮามาเปลี่ยนมันบ่มีเสาไม้และเอาเป็นเสาดินนี่ว่าบ่ฮู้ว่าราคาเพิ่นสิเอาเท่าใดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางบ่าวพามีก็ได้โทรโอ้ลมกับช่างเพิ่นอ่าให้มาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะหน้าเวียกหน้างานอ่าช่วงนี้มันก็ยากแน่พี่น้องเอ้ยหาเสาไม้มันก็เพราะว่ามันเป็นช่วงอ่าเพิ่นดำไร่ดำนาปกติมันก็สิมีอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นก็สิไปตัดให้เนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็คาดำไร่ดำนาเพิ่นก็เลยบ่ว่างนะพี่น้องโดยอ่าทางตอนนี้เฮาก็เข้าไปหาทางครอบครัวน้องแพรวก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเมื่อวานนี้อ่าน้องเพิ่นเป็นไข้เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิเข้าไปหาน้องเพิ่นเพิ่นสิออกอ่ามาหาเฮาหรือบ่เนาะเมื่อวานนี้น้องเพิ่นเป็นไข้พี่น้องเอ้ยไปไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเอ้ยแก้วเพิ่นจะเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยว้าโธ่ล้างกระถางสิเข้าห้องน้ำบ่สบายดีเอื้อย
โดย บายด
โดยลองแล้วบ่ห้องน้ำใหม่หรือว่าจังใด
ี กำลังเริ่ม
โอ้โหกำลังเริ่ม
โดย
<laughs> คิดว่าลองแต่เมื่อวานนี่ซั่นดอก
ย่างมันยังบ่ได้แห้งยานมัน
อืม โดยโดยเฮากะ
ปูนมันอันนะ
มื้อนี้สิผ่านทางไปทางพุ่นก็สิเอาแนวอัดโถส้วมมาให้เอื้อยเอ้ยเนาะโถชักโครกหั้นแหละ
โดย โดย
เป็นแนวใดน้องอ่าแพรวเพิ่น
เพิ่นบ่ได้ลุกมาเลย
วานนี่ว่าบ่สบาย
ปลุกเพิ่นก็บ่ลุกมา
อืมปลุกก็บ่ลุก
แม่ แม่น
โดย
เอ้ยก็บ่จักแนวสิเฮ็ดแหละ
ได้อ่าได้ซักหืดซักยากินยาแล้วบ่ยาพาราฮะ
ยาก็บ่กินน้องเอ้ย
ยาก็บ่กิน
โดย
อ้าวแนวใดสิเซาบัดนี้เนาะยังร้อนอยู่บ่กระโตเพิ่นน่ะ
ก็ฮ้อนก็บ่ได้ปานใดธรรมดา
อื มโดยทางอ้ายเพิ่นได้สะเอื้อยเป็นแนวใดอาการตอนนี้นะ
คู่คืนค่ำมาแล้วเจ็บ
โอ
แบบอากาศมันเย็นแล้วเจ็บ
้ อากาศมันเย็นและเจ็บ
แม่น
อ่าเดี๋ยวอันให้สมมุติดูหาเอื้อยลองอันนั้นมาเจ็บเจ็บบนใดหาเอื้อยเจ็บบนใด
ได้ยินเพิ่นว่าว่าเจ็บ เจ็บในเอิกนี่เจ็บเป็นบดเป็นบดแล้วก็มาแน่นขึ้น กินข้าวแล้วก็แน่น
อื ม
แบบ
อ่าคือแบบมี เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์ว่าน่าจะเป็นกรดไหลย้อนนี่ห้ามกินหมี่กินข้าวปุ้นเป็นของดองเป็นข้าวเหมาข้าวหยังห้ามกินเด้อ
แม่น
บ่แม่นกินข้าวเหมาวานนี้บ่ผิดนะทางพระอาจารย์เพิ่นมาวานนี่เพิ่นเอาข้าวเหมาให้บ่
โดยข้าวเมากับข้าวก่ำ
อื มหาแล้วผิดอันนั้นอีกแหละเอื้อยเอ้ยกับน่าจะเป็นกระเพาะบ่หรือว่าจังใดยังบ่ได้ไปกวดบ่
ยังบ่ไปเอื้อยบ่มีรถไป
อื
สิยืมรถยืมล่างหมู่ก็ย้านหมู่บ่ให้มันช่วงเวียงนะ
ม บ่มีรถเนาะปัญหานี่แหละ
โดย
อ่าถ้าสาวลำพรมามื้อนี้เนาะสิพาเพิ่นไปดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
นั่นแหละเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังเจ็บอยู่บ่อ้ายเพิ่นน่ะ
เจ็บเพิ่นก็นอนอยู่
อืมทางน้อง
เพราะเรื่องเจ็บในข้างคู่คืน
ทางน้องแพรวก็บ่สบายเนาะพี่น้อง
ยังแต่เอื้อยนี่แหละนี่
โดย
ชู้ไปเรื่อยๆเอื้อยกะ
จักสิว่าแนวใดเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ย
ทางเฮาก็ไปหาสาวเบิดมื้อเอื้อยแก้วเอื้อยวานนี่บ่ได้
บ่ได้ยังว่าอยู่เอื้อยก็เมื่อยบอกแล้วเมื่อยยั่วแล้วแต่ว่าคนเกิดแล้วมันเป็นคนแนวนี้หั่นน่ะ
<laughs> จักสิว่าแนวใด อ๋อ แม่นเฮาก็บ่ถือสาเพิ่นดอกเนาะ
เพิ่นก็บ่ฮู้ความแม่น
อ่าเพราะว่า
คันสิเว้าหลายก็ย้านเพิ่นนั่นสิเข้าใจว่าเฮานี่ร้ายเพิ่นน่ะนะ
โดยก็อย่าเพิ่นดอกบางเทื่อเพิ่นก็บ่ออกกล้องเฮาก็บ่เป็นหยังเอื้อยเพราะว่า
โดย
บางเทื่อเนาะอันคือแบบ อ่าพวกเอื้อยอ้ายเพิ่นซุมอื่นเพิ่นมาบางเทื่อเพิ่นก็ออกมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคือบ่าวพามีเข้ามานี่เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็สิบ่ออกมาเนาะ
โดย แม่น
แต่เฮาก็เว้าหยังน้องเพิ่นบ่ได้เพราะว่าเฮาก็เข้าใจว่าน้องเพิ่นอ่าเป็นคนแบบนี้พี่น้องเอ้ยแต่ก็ช่วยเพราะหยังเพราะว่าเอาบุญหั้นน่ะเอื้อย
แม่น โดยเอื้อยก็สิย่อมือเอาจ้าธุ
โดยอ่ะเอาเข้าไปห้องน้ำพู้นก็ได้เอื้อยเอ้ยเนาะ
โดยบุญน้อยเอื้อยก็สิเอาน้อยบุญหลายเอื้อยก็สิเอาหลาย
พี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปเบิ่งอาการของเพิ่นก่อนทางเอื้อยแก้วก็พาขึ้นมาเบิ่ง อ่าเป็นจังไดเนาะสองพ่อลูกเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีอ้าย
สบายดี
เป็นจังไดเจ็บแฮงบ่
เออ เจ็บ
อื
น้ำเย็นมันเจ็บ
ม ยังยังรู้สึกอยู่บ่ตอนนี้ฮะ
บ่ก็ธรรมดาแต่ว่า มัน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 ก็ไปถ่ายมัน
อืมจักมื้อแล้วเว้าขออนุญาตถามดนเติบบ่บ่ได้ถ่ายจักมื้อท่ะ
เดือน โอ้เป็นตะบิดก็เฮิงเด้อเป็นชิปผู้อยาก
สิบมื้อ
เออหาก็มาถ่ายมื้อน่ะ
ป๊า
มาถ่ายมื้อน่ะเรียน มากินมาม่ากินหมี่
เจ้าอย่ากินพิษแม่อ้ายเป็นมาม่าอันนี้มันพิษได้แบบมันเป็นมาม่ามันเป็นเป็นข้าวปอกข้าวปุ้นเป็นของดอง เมื่อวานนี่พระอาจารย์เพิ่นมากินข้าวเมาบ่วานนี่ห่านพิษอันนั้นแล้วอ้ายเอ้ย
กินข้าวเหมา
เจ็บและแน่นอยู่แม่นบ่
แน่นเด้อแน่นเด้อ
อืม โดย เนาะอันนี้สร้างว่าแท้อันนี้นะ เจ้ากินยาหยังแต่ละมื้อนี่ฮะ
โอ้เรากินกินแต่เฮิงแล้ว
อืม
ของมันเป็นสามสี่เดือน
ถ้าเช้านะเพิ่นมาก่อนเนาะคันว่าสิไปกวดไปอันนั้นกะ
เด้ยานะ เด้ยานะเอื้อยซื้อมาให้กินค่ะ
อ่าอันนี้บ่
เอออยากกิน
แม่น
ยาธาตุน้ำดำบ่
ช่องเรื่อง ยาดีกระเพาะ
ยาดีกระเพาะ ยาหักไม้พื้นเมืองลาวเฮาบ่
อืม
สมุนไพรกาหมอโพ อ่าเนาะสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเป็นใช่แนวใดล่ะสบายดีจังไดไข้อะไข้แน่บ่หรือว่าจังไดน้องล่ะ
พ่อกับอ้ายเด้อ
หึ จังได ยังเจ็บหัวบ่อืมเบิ่งคิงแหมบ่ให้เบิ่งมา ก็เบิ่ง กินบ่ยากินยาบ่กินแล้วยาฮะ บ่กินอ่ะลองถามพอดูกินยาบ่ว่าสิ
กินบ่ยา กินบ่ อ่ะเฮ็ดอะไรฉันลูก
อ๋อบ่กินยาเฮ็ดแนวใดสิเซาซะน้องล่ะ
ฉันไปลงประชุมนำนะแม่ไปลูก
อ่าบ่เป็นหยังดอกเอื้อยเนาะ <laughs>
เว้าคนแบบนี้น้องเอ้ยคือน้องนุ่งเห็นนั่นแหละแม่ก็บอกคือกันแม่ก็ได้มันเอาใจยาก
โดยเฮาก็บ่ฮู้ <laughs> สิว่าเนาะ
แม่น
โดยคนแบบนี้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแบบคำใดคำนั้นหั่นน่ะแม่ก็บอกอยู่แต่ละมื้อหั่น
อืมๆๆโดย
แบบหน้าว่าบ่อยากเฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดหั่นน่ะคันหน้าว่าอยากเฮ็ดแล้วก็คือว่าบุบบับบัดเดียวโลดก็เฮ็ด
อ่าแม่นๆเฮาสื่อสารกับเพิ่นบ่ได้เนาะคันสิบอกเพิ่นก็คือแบบคือเฮามานี่เฮาก็ถ้าว่าบ่ได้ถ่ายน้องเพิ่นก็บ่ว่าหยังเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็คนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น เป็นคนแนวนี้เอาใจเองก็แม่นนะ
อ่าส่วนมากอันถ้าว่าอ่าคนเป็นแบบนี้นะเพิ่นสิแบบนี้คุคนนั่นนะเอื้อยโดย
แม่น แม่นเฮาเว้ามาเพิ่นก็บ่เข้าใจเฮาหั้นน่ะ
อื มๆๆๆโดย
แต่ว่าอีหยังก็อยากได้อยู่ว่าคำเว้าคำว่านั่นจิตใจก็บ่ฮู้ความอยากได้จังหั้นน่ะ
โดยถ้าว่าแม่นถ้าว่าแม่นเฮ็ดก็คือเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดเนาะอ่า
แม่น ถ้าอยากเฮ็ดนี่บ่ว่าไผบ่บอกก็เฮ็ด
โดยอีหล่ายังเจ็บหัวบ่ตอนนี้หั้นนางเจ็บบ่หัวนี่อืมโดย <laughs>
จักแม่สิเว้าแม่ก็ได้
โดยเบิ่งคือสิเหงาคือสิไข้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะไข้อ่ามีแต่อันอันนั้นเอื้อยเอ้ยเนาะมันแพน่ะจุบน้ำแล้วก็มาเช็ดมาหยังให้เพิ่นนั่นแหละ
โดย
อืม <laughs> น้องน้อยเพิ่นนั่นดื้ออยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้น้อยผู้นี้
หวัดดีดูหวัดดีอ้ายดู
หวัดดีแล้วบ่
หวัดดีดูถูหญ้าดูถูหญ้าดูถูหญ้านั่งดีๆเด้อ
<laughs> โดย
ถูหญ้าเด้อลูกเด้อ
อื
อ่ะถูถูดู
ม ไปอีหล่าปะลงข้างล่างพู้นปะมันร้อนได้เจ้านอนอยู่เทิงมันบ่ร้อนบ่
ไปลงอยู่ล่างพุ่นปะนอนล่างพุ่นปะ
ปะนอนอยู่กลางพู้นปะ
ไปลูก
อืมปะปะย่าเพิ่นเอื้อยเอ้ยเนาะให้เพิ่นนอนอยู่นี่ก่อน
แม่น
จังว่าแนวใดไปซักยาก็บ่ไปยาก็บ่ได้กินจักดีบ่นะ
บ่ได้กินนะ
อันยังยังยังเจ็บหัวบ่ตอนนี้หรือว่าจั่งใดอืมเวลาเจ้านอนน่ะเจ้าอย่าห่มผ้าเด้อน้องเด้อนี่ละบ่อ้ายบอกค่ะอย่าอย่าตุ้มผ้าเด้ออ่า บ่สื่อสารกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวอ้ายอ้ายลงไปข้างล่างก่อนเด้อเจ้าบ่ลงข้างล่างบ่บ่ไปบ่ข้างล่างพู้ฮะอืมอ่ะลงไปข้างล่างก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้าบ่ฮ้อนบ่นางอยู่นี่เจ้าบ่ฮ้อนบ่ล่ะบ่ฮ้อนบ่โอ้สิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยอ่ะลงไปข้างล่างก่อนพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็เอาใจยากแน่เนาะ
จักสิเว้า
<laughs> เพราะว่าคนแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ
คัน คันแม่บังคับก็ว่าบ่แม่ฮ้ายนะ
โดยบ่บ่ต้องบังคับเพิ่นดอกเอ้ยเอ้ย
แม่น
อ่า
ก็เลยว่าแม่อยากให้ลงไปนั่งก้องหั้นนะ
แม่นอยู่มันอยู่ไทยอ่าอยู่ไทยว่ะพี่น้องอยู่เทิงพู้นมันก็อากาศบ่ถ่ายเทเนาะ
แม่น
มันร้อนได้พี่น้องมีแต่เหือมีแต่หยังหั้นแหละแต่น้องเพิ่นก็บ่ลงมาเนาะจักสิว่าแนวใดอ่า
เอื้อยก็บ่จักแนวสิเว้าแล้วยอมแล้ว
บ่เป็นหยังเอื้อยเอ้ยเนาะบ่บ่ต้องเว้าว่ารุนแรงกับเพิ่นดอกเนาะอ่าถ้าเพิ่นบ่ลงมาก็อย่าเพิ่นให้เพิ่นอยู่เทิงหั้นแหละเนาะ
โอ้ย
อ่า
เอื้อยให้เบะอยากชอนแนวดีหั้นน่ะปัดลูกปัดบ่ดีแบบคนบ่จักหยังหั้นน่ะ
แม่นอยู่เฮาก็บ่ติเจ้าดอกเอื้อยเอ้ยเนาะ
แม่น
เฮาก็สุดแต่ว่าอยากซอยเพิ่นแต่ว่า
แม่น
ถ้าว่าบางเทื่อเพิ่นอันบ่ออกกล้องน้องก็บ่ว่าหยังดอกเนาะเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นอ่ะส่วนมากเนาะเอื้อยเนาะถ้าว่าคนเป็นแบบนี้น่ะอ่าส่วนหลายเพิ่นก็สิเป็นแบบนิสัยแบบเอาแต่ใจแน่หั้นนะก็บ่ว่าหยังเนาะ
แม่น แม่น แม่นโดย
เพราะว่าเฮาน้องเพิ่นก็อีกอย่างมันเพิ่นก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็สื่อสารกับน้องเพิ่นบ่ได้เนาะถ้าว่าบ่าวพามีมานี่ส่วนหลายก็น้องเพิ่นบ่ส่วนมากก็น้องเพิ่นบ่อยากออกกล้องก็บ่บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นแต่อยู่นำแม่ก็คันแม่ใส่แล้วก็หน้าว่าเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วก็เพิ่นก็บ่เฮ็ดหั้นนะบัดเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดหั้นนะแบบใช้ง่ายหั้นนะแบบ
อืม โดย
คือง่ายหั้นนะ
ถ้าว่าถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดก็คือเฮ็ดถ้าว่าอ่ะอันนี้ข้อยบ่เฮ็ดเด้อก็คือบ่เฮ็ดเนาะ
แม่น คือว่าถ้าแบบเพิ่นอยากเฮ็ดหั้นเฮาชี้บอกบัดเดียวเพิ่นก็ไปโลดหั้นนะโดย
ตอนนี้ช่างเพิ่นก็มาแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิโอ้ลมกับอ่าอ้ายช่างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยปาโธ่เพิ่นมาเลยสบายดีอ้ายโดย <laughs> อึบอ่ะเอื้อยขอไมค์แหน่ <laughs> อ่ามักระเบิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวให้อ้ายช่างเพิ่นวัดแทกเบิ่งก่อนว่าสิแนวใด
เจ้าหน้าดินเฮาฮอดหลังคา
อ่ะอ้ายอ่ะขออนุญาตเด้อหนีบอัน
เออเออเอานี่ไปแล้ว
ไมค์ก่อนเนาะอ่า
อืม นี่เด้อค่อยแทกไม้ก่อนนี่ฮอดนี้เนาะ
โดย มันบ่มีอ้ายเอ้ยเสาไม้คือว่ากันน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
นี่ฮอดนี้เดี๋ยวนี้เฮาสิลดลงมายี่สิบเซนยี่สิบเซนที่ว่ามันไหลแล้วนี่
โดย
นี่เช้านี่มันจากหมื่นโพดเอาสามสิบลดลงมาแต่หลังคามื้อนี้
สามสิบเซน
สามสิบเซน
มันบ่ต่ำบ่เวลาเฮาย่างคือสิสูงอยู่เนาะ
ฮะ ใช่ตามยังเฮาก็ใส่ค้างสอนหลวงพี่เด้บ่
โอ้
เฮาก็ย้อนลงมาแม่นบ่
อ่าๆๆโดย
นะเดี๋ยวกันเด้อมาค่อยมัดก่อนเอาดึงมาสามสิบเซนโธ่มันบ่ไหลก็ว่าเคาะแล้วเนาะ
เสานี่ประมาณสามเมตรห้าสิบบ่อ้าย
ดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวัดก่อนกวดมันก่อน
<laughs>
ถ้าเฮากวดกวดก่อนแน่เนาะเฮาวัดกวดเบิ่งเออเฮาทดสอบเบิ่ง
อ่ากวดสอบก่อนเนาะ <laughs>
เฮาสิพังเอาเท่าไหร่นะ
โดย
เสาไม้นี่ก็ยังได้นะสามเมตรห้าสิบแต่ว่ามี
หายากอ้ายเอ้ยบ่มีช่วงนี้ทางนาเจ้าก็คือว่าดงอยู่บ่มีบ่
หายากเนาะไม้เนาะ ว้ายดงใช้บ่มีนะเจ้าสิเอาต้นเท่าไหร่เสาไม้นะเอาสมมุติว่า
เอาถ้าว่าบ่ถ้าว่าประมาณสองแสนนี่เฮาซื้อให้ได้อยู่หั้นนะเฮาย้านเฮาย้านงบบ่พออ้ายเอ้ย
เออ เออเออเออสองเมตร เออแม่นสองเมตรสองเมตรเออ
คันว่าสิซื้อหาซื้อห้ามก็มันย้านบ่พอนะเฮาต้องใช้จ่ายหลายอย่าง
แม่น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  สองเมตรสองเมตรเจ็ดสิบ สองเมตรแปดสิบ แต่ดินขึ้นไปสองเมตรแปดสิบนั่นถ้าเอาสามเมตรห้าสิบได้อยู่
สามเมตรห้าสิบ
สามไม้ อืม
มีบ่แถวนาอ้ายหาเบิ่งแหน่กว่า
อืม ใช่เลยเมื่อมันนี่เขาจะไปถามเขาเบิ่ง ไม่นะ
โดย
มันจะมีไม้แดงไม้หยังได้ ถามเรา
ถ้าว่าอันประมาณสมมุติว่า
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็สองแสนหรือว่าสองแสนอันถ้าว่าถ้าว่ามีไม้แดงแน่อันประมาณสองแสนปลายๆก็เอาหั้นนะอ้าย
เออ อืม เออเออเออ
อ่า
เมื่อมันนี่เขาจะไปถามเจ้าของเรานะ เนี่ยเนี่ยถ้าเขาซื้อเสาดินนี่ต้นเท่าไหร่
เสาดินนี่ก็ มันก็สิแพงแน่เนาะ
แพงแพงเลย
โดยแต่ว่าและเสาไม้แน่ว่าอยากได้หากคันมันมีหั้นนะอ้าย
เออถ้าเขาเอาเสาไม้ เอาสามเมตรห้าสิบพอดีถ้าสี่เมตรเนี่ยมันสิทำเดียวกับเพื่อนไง แม่นอยู่เขาซื้อฮอดสี่เมตร
โดย
มันมันก็เพิ่มเงินเขาขึ้นได้
แม่นแม่น
ห้าสิบเซนขึ้นไปเขาไล่เป็นเงินได้
โดย
มันถึงเมตรได้เนาะ
โดย
แต่ห้าสิบลงมานี่เขายังบ่คิดเงินเขาไล่
โดยมี หักหักเป็นตาได้อยู่บ่เสาที่อ้ายว่าสิถามให้นี่
หืม จังเบิ่งเขาเมื่อเบิ่งเขาเมื่อถามเขาก่อน ถามเจ้าของเขาก่อนหักไม้หน้าเขาหลาย
อ่าๆนาเขาหลายเนาะ
เออ
ย้านว่าอันคืออันบ่อนอันให้อ้ายนี่เพิ่นไปถามว่าหลายอยู่ไม้แต่ว่าให้ตัดให้แก่เองเพิ่นว่าหากราคายังสูงอยู่
บ่ บ่ถ้าว่านั่นเขาตัดให้ก็ให้เขาตัดให้ก็เฮาเอารถเขาไปแก้เองก็ได้ให้เขาหามมาไว้บนทาง
แล้วเฮาสิให้ดอกอันค่าน้ำมูกน้ำมันหั้นนะซุมเจ้าแก่มาแล้วก็สิให้ต่างหากหั้นนะ
เออ เออ อืม ค่อยจะเอารถค่อยแก้เอานะก็
อ่า
ได้นะ
โดยเพราะว่าคืออัน
อืมอืม
ชาวบ้านหนองแดงเฮาก็สั่งมาแต่พ่ออัน <coughs> พ่ออันป้าจ้อยอยู่ทางบ้านใหญ่พุ่นเฮาก็ให้
อืม
ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นก็สองแสนกว่าพุ่นหั้นนะถ้าว่าเป็นไปได้ก็เสาละสองแสนอ้ายเอ้ยเนาะ
อืม อืม อืม
ถ้าว่าอันเออถ้าว่าโอ๊ยเพิ่นว่าบ่ขายสองแสนก็สองแสนปลายๆก็เอาหั้นนะ
อืมมันใครกว่าเสาดินหวะ
โดย
ถ้าเสาดินหามานี่เฮาเจ้าสิเอาหน้าใหญ่มันมันบ่ได้เด้
โดยโดย
หน้าน้อยเจ้าสิไปบักอันนั้น
ถ้าว่าสมมุติว่าเฮาสมมุติว่าเออบ่มีเสาไม้อีหลีอีหลอบัดนี้สิเอาเสาดินแล้วเฮาสิเฮาสิเฮ็ดแนวใดมันอันน่ะเนาะ
มันจะเฮาขึ้นห่าง อืม เออ เสาดินก็ได้
อื
ค่อยเฮ็ดให้ได้อยู่
มโดยโดย
อืมได้ ถ้าเอาเสาดินมามีแต่คอยวัด นี่วัดบ่อนว่าค้างสอดเฮาเจาะเล็ก
อืม
เจาะเล็กเฮาก็เอาค้างมาทาบตึบโลด เฮาเฮาเอาน็อตมาลองหันแม่นบ่
โดย
อืมเฮาเฮ็ดห่างก็ได้อยู่ ถ้าไม่ก็แต่ว่าบ่ให้บักบักบา บักบาบ่นั้นมันจะหัก
โดยโดยอาๆๆ
กลางมันนั่น นะ
ถ้าสมมุติว่าเสาดินนี่เฮาก็ปูแป้นปูหยังก็ได้แม่นบ่
ได้
อื
แอมนี่ก็ได้แต่ว่าให้เขาเจาะเล็ก
ม
เจาะเล็กแล้วเผื่อเฮาสิพังผูกให้
มันมันก็ได้บ่เฮาบ่มีสว่านบ่มีหยังอัน
เฮาตีไม้สี่แปด บ่ เขาเจาะให้เฮาเด้เขื่อนกับเขาพังผูกนี่นะบนเฮาเฮ็ดห้องน้ำนะ
อืม
ให้ให้เขาเจาะข้างให้นะ
โดย
เฮาก็เอาไม้สี่แปดให้เขามาตีใส่นี้
โดยโดย
อืม ได้ ได้คือกัน ปูนก็ เสานั้นถ้าเอาเสาดินก็สามเมตรห้าสิบพอดี
สามเมตรห้าสิบ
เสาไม้ก็สามเมตรห้าสิบคือกัน
หรือว่าซุมเฮาสิไปสั่งเสาดินเลยบ่เนาะ
เออจะเอาเสาดินก็ได้บ่าวเว้ย
เสาดินมันก็ทนแน่เนาะอ้ายเนาะ
ทนทนแต่ว่าเฮาไล่แต่บาตัวนี้ลงมาเฮาจะเอาความต่ำสูงทำไดนะเด้อเด้อเด้อ
โดยโดย
ค่อยๆวัดให้เบิ่งกันเด้อก็ให้เขาเจาะเล็กไว้ให้อยู่กลาง
อันสั่งเสานี่อันเฮาต้องไปนำเจ้าได้อ้ายเอ้ยเพราะว่าคันข่อยไปแล้วย่านมันบ่ถึกหั้นนะ
เออเออเออสามสิบสามสิบที่ว่าดอยเพื่อหรือว่าเบิ่งค่อยสิเบิ่งกันเด้อ
โดย
ค่อยสังเกตเบิ่งคักๆก่อน
อ่า
สมมุติว่าห้องเฮาออกมาเฮาวัดห้องเฮาออกมาเฮาเอาสามเมตรเนาะบ่าวเนาะ
ๆโดย
แต่เฮือนนี่ออกไปเนาะ
โดยโดย
เบิ่งเด้อโยโยโยไม่ค่อยไล่เฮาไล่เอาสามเมตรสมมุติอืมสองเมตรอยู่นี้สามเมตรสามเมตรอยู่นี่
คือบ่นี้เนาะเสา
อืมสามเมตรเขาหลุดลงมาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เขาสองเมตรกว่าสองเมตรแปดสิบ
โดย
สองเมตรแปดสิบลงปึ๊บปึ๊บอยู่นี่ <coughs> เอาที่หลุดลงมาเขาที่หลุดทางสอดได้บัดนี้ได้
โดยโดย
เดี๋ยวก็เด้อเอาเลยเป็นเม็ดตายละแล้วมันตัวค้างซอสเอาคอยสิเกาะตัวปนลังสิญัวได้นี่นะ
โดยโดย
นี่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 ถ้าเราอธิบายกันพังมันบ่ได้เนาะ
แม่นอันนั้นลังสิยัวเนาะอันนั้นเนาะ
เออนี่นี่นี่ยาวขึ้นสิบเซนยาวขึ้นสิบเซนเป็นลังสิญัวนี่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 นะฮันเมตรสี่สิบวิถัว
วิทย์บ่
เดินได้สบายเออ
อืม
เดินได้สบายเบาเลยเมตรสี่สิบ
เมตรสี่สิบ
อืม
โดย
ตัวนั้นมันตัวนั้นมันสูงแล้วตัวน่ะโทรมาทั้งนี้แล้วมันจะต่ำทั้งบอลเฮาแอมผามันตกเมตรสี่สิบมันบ่
โดยแต่อันนี้น่ะสูงอยู่แล้วเนาะ
ไผสิ เออมันก็สูงแล้วของเฮาดึงมันนี่ลงมาได้นะบ่าวนี่
โดย
นี่นี่นี่นะ
โอ้
เนี่ย
อาๆๆ
นี่นี่เบิ่งเบิ่งเด้อข่อยสอดได้กันเด้อยาก
แม่นต้องอธิบาย <chuckles>
อืม ถ้าเฮาผู้เฮาไปถือไปสั่งเฮาก็เฮาก็บ่จักแม่นบ่ว่า
โดย โดย
เด้อนี่เดี๋ยวข้อยสิแนะบ้านเจ้าเบิ่ง โอ้ย พวกเขาจะได้ช้อนแต่หมอนั่นมาได้นี่
โอ้
ช้อนแต่ผมมาสักสีนะ
โดยโดย
เห็นนะ
ประมาณนี้
เอาทำประมาณนี้มันก็ไหลแล้ว
โดย
แม่นบ่บ่าว
แมนอยู่
ไหลบ่เจ้าวะ
ไหลไหล
วันนี้พื้นของเขามันสิตกพี่นี่ นี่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 ไม้คังสอนเฮาแม่นบ่
โดย
มันวิทย์ อันนี้หันไม่ไม่มันเอ็นซื้อมันยันเท่านั้น
โดย
ถ้าถ้าเฮาตีไม้หับกันก็ห้อย มันก็ มันก็เป็นหลังคาธรรมดาค่อยค่อยบ่เอาแบบโจทย์แบบนะ
โดย
เหตุตนคือเขามันจะขี้ได้
โดยโดย
แต่เบิ่งนี่กว่า แม่นอยู่มันหกสิบเจ็ดสิบเซนแล้ว
โดย
แม่นบ่
เสานี่สั่งเสาสามเมตรห้าสิบ
อือสามเมตรห้าสิบพอดี
มีงอมมีหยังบ่
หืมบ่
ทางเทิงอะไร
ฮะ
ทางเทิงอะมีอันน่ะบ่มีหนวดบ่จงหนวดบ่
เฮา
เสาฮะ
ถ้าเฮาบ่อยากได้บาเฮาจงหนวดก็ได้
อ๋อ
เฮาจงหนวดแบบห้องน้ำนี่ก็ได้
โดยโดย
เป็นหยังจังว่าเฮาจงหนวดแบบนี้อ่ะถ้าเฮามาเฮาก็ คงเฮาตีไม้ข้อสองปึ๊บแม่นบ่
โดย
บัดนี้สิยัวเฮาสิพาดถึงไม้ข้อสอง ถ้าเฮาเฮ็ดบา เฮ็ดบาไปลางเทื่อเฮาสั่งไม้บ่ได้เด้ซะเขาเฮ็ดบาให้เฮานะ
โดย
มันบ่ได้อันนี้แค่นี้ไม้สี่แปดเฮาก็ตีได้ มาเฮาจะได้มันเอาหัวเสาเพียงเฮาก็เทปูนเอาบัดนี้ เฮาขอดเล็กลงเฮาก็เทปูนมันก็เป็นบาเสาบัดนี้นะ
โดยโดย
เอาแบบนี้แหละ ถ้า
อันอันอิหยังก็สิถามเพิ่น
ฮะ
เสาปูนนี่สามเมตรห้าสิบแต่ที่กลางมันน่ะเด้สะอ้ายที่ว่าอันเฮา
กลางมันนะเอาให้เจ้าวัดเอา ให้วัดเอาแต่บนหัวหนวดหนวดลงมาเด้อ ถ้าเฮาบ่ก่ออิฐนะเฮาเฮ็ดห่างก็ได้ตัวนี้นะ
โดย
ไหน เฮาเฮ็ดห่างเฮาก็วัดเอาตัวนี้แล้วนี่ นี่ตัวนี้คอยวัดอยู่หั่นเนาะ
โดยโดย
ตัวนี้หลังคาชุดนี่ หลังคาชุดเฮาลดลงมา เบิ่ง ตัวนี้หลังคาชุดเฮาลดลงมาอีก สิบเซน สิบเซนยี่สิบเซนอ้าว ยี่สิบเซนอยู่นี้ ถือว่าเป็นหลังคาแล้วตัวนี้
โดย
ฮอดยี่สิบเซนไหลแล้วบ่าวเอ้ย ขึ้นเบิ่งห้องน้ำมันบ่ได้สูงเลยฮะมันสี่สิบเอ้าสี่สิบมันก็ยังชันอยู่แล้วแม่นบ่
โดย
มันดังสี่สิบนึงนะ
อ่าไปสั่งเสาก็มีแต่ไปนำกันอ้ายเอ้ยเนาะ
เออเออไปไป
จบคลิปแล้วก็ไปนำกันหั้นนะ
เออเออไปไปนำกันก็ไปไปไป
และอันน้องก็อยากถามว่าอันสมมุติว่า
เออเออ
คือเฮาอันแต่ก่อนเฮาเว้าเสาไม้เนาะราคาอันเจ้าอยากได้สามล้านกับสามแสน
อืม อืม อืม
และบัดนี้อันเฮาเปลี่ยนมันบ่มีเสาไม้แล้วเอาเป็นเสาปูนนี่อ้ายว่าราคาเท่าไหร่เนาะ
อืม เออ
โดย
เดี๋ยวนะจะว่ากันนะนะ มันมันก็หลายระบบถ้ามันเป็นเสาปูนมา
อื ม
คอยสิว่าให้เจ้าฟังนะเป็นเสาปูนมา
โดย
มัน มีก่อมีหยังพร้อมบ่มีโบกมีสาบบ่นะ เออถ้าว่าเฮาใช้โครงไม้นี่ก็ กับเทพื้นตัวนั้นเพิ่นจะขอเพิ่มเพิ่นว่า เทพื้นตัวนั้น
อ่าถ้าถ้าว่าเป็นไปได้เนาะอ้ายเนาะถ้าว่า
พื้นล่างนะ เออ
อัน เฮาเอาเสามาสั่งคือเฮาเว้าหกเสา
อืมอืม
หกเสาแล้วอัน ถ้าว่าเฮาบ่มีงบหั้นนะอ้ายบ่มีงบแหละเฮาเฮ็ดแต่ฝั่งนี้ก่อน
อืมอืม เออ
ฝั่งห้องครัวน่ะเฮาโจะไว้ซะก่อนแต่เสาน่ะเฮาสั่งมาคือเฮาว่ากัน
อืม อืม
แต่ว่าเฮาก็ต้องอันเอาทางหน้านี่ก่อน
อืม อืมอืม
และเฮาอยากให้อ้ายแบบเว้ารายละเอียดคือทางหน้านี่นะสามเสานี่เป็นเสาดิน
ก็ได้ อืม อืม
และคือเฮาปูแป้นนี่ได้เนาะอ้ายเนาะ
อืมได้
อ่าได้เสาดินแหละราคาให้อ้ายเว้าแบบราคาหั้นนะอ้ายว่าเท่าใดหั้นนะอ่า
อืม ไปเอาสองห้าไปสองล้านห้าไป
สองล้านห้า
เออ
อ่าบ่บ่รวมทั้งห้องครัวเนาะ
เออบ่บ่บ่ปะก่อนตัวนะเนาะ
อ่า โดย
อืม
คือราคานี่สองล้านห้า
เสา อืมเสาสามต้นเนาะ
โดย
อืม
กับรวมทางกระเทิบออกมานี้แอมพากระจอกกระจาดอะไรกะ
อืม อืม
กั้นห้อง
อืม
บ่บ่ไล่รวมทั้งห้องครัวเพราะว่าเฮาย้านงบบ่พอหั้นนะเพราะว่ามันเป็นเสาดินเด้อ้าย
อืมอืม อืมแม่นแม่นแม่นบ่าว แม่นแม่น
อ่าอ่ามีแต่ตามนี้เนาะ
ได้ได้ได้เออเออเออ
อ่าอ่าโดยโดย
อืม เออสองล้านห้าไปพากันเฮ้ย
สองล้านห้า
มัน เว้าหยังกันมันเรื่องตามงบได้บ่าวเว้ย
โดย
ถ้างบมาบ่ทันก็ให้เจ้าเช้าใช้ซื้อของให้เขาเพิ่นเนาะ
แม่นเพราะว่างบนำเฮานี่หาตอนนี้หาสองหมื่นอ้ายถ้าว่าเฮาไปซื้อเสาดินมันก็แพงแน่เนาะ
เออเออเออ แม่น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 
อ่าเสาดินนี่เฮาเอาหน้าหยังหาอ้าย
บัดนี้ เบิ่งข่อยเบิ่งก่อน
อ่า
เอาหน้าสิบห้านี่เอาสิบห้าก็ได้บ่
บ่แม่นบ่เอาส่ำตัวเก่าหรือว่าสิเอาใหญ่ลื่นเก่าบ่
นี่แหละซ้ำเก่านี่นะเนี่ยบ่ตัวน้อยสิบสองน้อยได้บ่าวเว้ย
สิบสองบ่อันนี้ เอาสิบสามเนาะ
เออสิบสามสิบสี่สิบห้าก็ได้นะ
โดยโดย
พื้น
อ่ามีแต่ว่าแนวนั้นเนาะอ้ายเนาะ
อืมอืม
อ่าตอนนี้ชุมเฮาก็สิพากันไปสั่งเสามาก่อนเนาะ
อืมอืม
อ่าจังไดคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะอ้ายเนาะอ่า
อืมเออเออแม่นแม่นแม่นเบา
โดยพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้โอ้ได้ลมกับสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนคือทางบ่าวพามีว่าสิเอาเสาไม้พี่น้องเอ้ยแต่มันบ่มีเนาะเอาแบบสบายๆพี่น้องเอ้ยเนาะกันปวกน้ำเลยกะบ่าวพามีสิไปสั่งเสาดินพี่น้องเอ้ยเอามาหกเสาคือว่ากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือสามเสาฝั่งนี้เนาะฝั่งทางหน้าหน้าเฮือน อ่าถ้าว่าเฮาสิเอาออกข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะห้องนอนน้องแพรวก็คืออ่าเดี๋ยวบ่าวพามีไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าพื้นที่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่เพิ่นนี่คือ นี่แหละเนาะลักดินพี่น้องเอ้ยลักดิน ดินเพิ่นสุดแต่ขานี่แล้วมันสิแหลมไปพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเอาออกทางนี้บ่ได้และฝั่งทางนี้ ห้องครัวเนาะห้องครัว อ่า และเฮาสั่งมาหกเสาพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้สามเสาฝั่งนี้เนาะเฮาบ่าวพามีก็สิเว้ารายละเอียด สามเสาแหละ เฮ็ดคือแบบน้องแดงถ้าว่าเอามาอีกเสาหนึ่งก็เป็นอยู่นี่เสาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นคือแบบทรงกรุ๊ปเนาะหรือว่าทรงอ่า ตะเข้เนาะไอ้เนาะเพิ่นเอิ้นฝั่งไทยเสาหนึ่งพอดีเป็นสามสี่เสาแล้วก็ห้องครัวในสองเสาพอดีเป็นหกเสาพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮาซื้อเสาดินแล้วเฮาย่านงบเฮาบ่พอเนาะแล้วเฮาสิเอาทางหน้านี่ออกมาก่อนพี่น้องเอ้ย ทางหน้านี่คือ สามต้น รวมทั้งปูแป้นปูหยังคือสร้างเพิ่นว่าแหละเพิ่นอยากได้สองล้านห้าพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าว่าก่อไปฝั่งนั้นห้องครัวหรือว่าขี้ไฟบ้านเฮาเอิ้นเนาะก็คือเว้าราคาหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็คือเว้าเป็นเสาไม้เนาะเสาไม้ก็คือเว้ากับเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สามล้านสามแสนบ่าวพามีก็สิเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิคั่นเฮ็ดคือแบบห้องโล่งเลยนะพี่น้องแต่ว่าบ่อนนี้น่ะสิกั้นห้องเนาะกั้นห้องเฮ็ดบ่อนบ่อนนอนน้องแพรวพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวพามีก็สิขอโตไปซื้อเสากับอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปสั่งเสาดินมาก่อนก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อคลิปนี้แล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องลาไปแล้วสบายดีสบายดี